ตรง ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย
เป็นประชารัฐ ชาติไทยของไทยทุกส่วนดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยใจล้วนไม้ รักสมัคร คี ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพี เฉลิมประเทศชาติไทยทวีพิชัยชโย
สวดมนต์ไหว้พระพร้อมกัน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
กล่าวคำปฏิญาณตน ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่า
ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่า
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะจงรักภักดีต่อชาติ
จะจงรักภักดีต่อชาติ
ศาสนา
ศาสนา
และพระมหากษัตริย์
และพระมหากษัตริย์
ทั้งจะรักษาไว้
ทั้งจะรักษาไว้
และปฏิบัติตาม
และปฏิบัติตาม
ซึ่งรัฐธรรมนูญ
ซึ่งรัฐธรรมนูญ
แห่งราชอาณาจักรไทย
แห่งราชอาณาจักรไทย
ทุกประการ
ทุกประการ
ข้อสอง
ข้อสอง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะปฏิบัติหน้าที่
จะปฏิบัติหน้าที่
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
เพื่อประโยชน์ส่วนรวม
เพื่อประโยชน์ส่วนรวม
ของประชาชน
ของประชาชน
ของท้องถิ่น
ของท้องถิ่น
และประเทศชาติ
และประเทศชาติ
ข้อสาม
ข้อสาม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะยึดมั่น
จะยึดมั่น
ตามหลักธรรมาภิบาล
ตามหลักธรรมาภิบาล
และศีลธรรมอันดี
และศีลธรรมอันดี ตามระเบียบพัก
สวัสดีครับทุกท่านครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มาเข้าแถวทุกวันจันทร์ นายกฝากขอบคุณทุกกองนะครับ ระยะนี้งานออกมาก โดยเฉพาะกองช่าง เสาร์อาทิตย์ก็ต้องออกทำงาน แล้วก็ทุกกองก็ต้องทำ แอล พี เอ นะครับนายกฝากขอบคุณทุกท่านทุกกอง ถึงไม่ได้ช่วยก็ คอยเป็นกำลังใจให้ นะครับขอบคุณมากครับ ขอกัน